สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อ มื้อนี้บ่กี้จะไปตัด กอไผ่ให้งัวพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้หญ้าอยู่เฮือนก็เริ่มเบิดแล้วให้งัวกินเบิดแล้วเนาะ แต่ซึ่งว่าเฮาก็บ่ได้ปล่อยงัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปล่อยก็สิต้นมันเนาะส่วนนี้ก็เอากกกล้วยเอาหญ้ามาบดให้มันหญ้าก็เริ่มเบิดแล้ว ก็ได้สิไปเอากอไผ่อยู่เฮือนอีแม่ ก็ว่าสิบ่บ่ปล่อยเพิ่นก็ ญ้อนว่าย้านเพิ่นไปหั้นนะพี่น้องกำลังซื้อมาได้สิบกว่าวันเนาะสิบปลายวัน เวลาปล่อยได้ย้านเพิ่นไปเลยมันสิยากนำหาพี่น้องแล้วก็มันก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝน จักหน่อยมันไปกินข้าวกินหยังเขาแล้วเขาสิพันหรือว่าสิยิงคนแถวนี้เป็นจั่งซั้นได้พี่น้องเอ้ย ไปเข้าไร่เข้านาเขานี่เขา เขาเอาผ้าพันหรือว่าเอาปืนยิงก็ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ผิดเนาะมันไปเข้าไปนาเขาไปกินข้าวกินน้ำกินข้าวหัวข้าวสวนเขาเขา เขาจับหรือว่าเขาปรับไหมเฮาได้นะพี่น้องถ้าสมมุติว่าปล่อยไปนำทางน่ะรถตำรถชนนี่ก็เฮาเป็นคนผิดอีก ฉะนั้นก็ต้องขังแล้วก็เลี้ยงไว้จั่งซี้ ก็เลยว่าสิไปตัด ตัดหญ้าตัดกอไผ่อยู่เรือนแม่มาให้งัวกินเนาะ ไปไปติดตามกันเด้อพี่น้องแล้วก็สิไปแวะ ถามไถ่เยี่ยมยามบ่าวน้อยแหน่กลับมาเปิดร้านใหม่ <laughs> ในรอบ สี่ห้า วันเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
แต่อ๋อนอกบ่มีนะ
อ่าพี่น้องมาฮอดร้านบ่าวน้อย เยี่ยมยามถามไถ่
สบายดีพี่น้อง
มาไสเจ้า
มาแต่ มานี่แหละ
ตั้งมานี่บ่
เอ้อมาเล่นกับบ่หน่อย
มาแต่โดนน่ะบ่
มาแต่เช้าผม
แต่เช้า
เออ
โอ้
จักโมงก่อนจะมาเก้าโมง
อืมเก้าโมง
มา
<laughs>
คือบ่โทรหาแหน่ว่ามากินเบียร์นำโอ้ยหมอน
เอา แล้วบ่บอกเลย
<laughs>
แล้วไผสิฮู้เว้ย
เออมาขอบ่รอนะ
แต่ก็โทรหาโตแล้วเฮ้ย ไอ้เงียบเงานอนไปนอนอยู่หลังบ้านพู้
แม่ โอ้ย โอ้ย
ถ้าลูกค้ามันมากก็บ่มา
บ่น้อยบ่น้อย
จะไปนอน
สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้ดำหน้าแดดแล้วบ่
แล้วแหละ
ทำแล้วแล้ว
ดำหน้าแดดแล้ว
เออเอาวีไว้
ยังอีกรอบไหม
กันเจอโดด
ยังหลอบไหม ไหลจะครัวไหลจะครัวลูกค้ามานี่
ยังกะ กะมันบ่ทันใหญ่ ลูกค้ามื้อนี้บ่
อ่ะ
ไอ้สี่หาหัวหนึ่งน่ะ
โอ้
ขนาดตัดฟรีเด้
ตัดฟรี เอามือนี้ตัดฟรีบ่มื้อนี้ ห่วยคือดีแท้
ไปเออไปบอกเด็กน้อยอยู่ไสวะพาไปบอกกัน
เล็กหน่อยวะ
อ่ะ
นี่ก็นี่แหละบอกเก่าบอกเชนมื้อนั้นเขาเขามาหาบอกหลายๆหนึ่ง
บักเซนบักอันนี้เขาก็ว่า บ่
มื้อตัวบอกเฮาหา มาจากไรสิบ
บอกว่าหยัง
สิบเอ็ด สิบเจ็ดหัวหั่นเด้
อ๋อ
เขามาประมาณแปดคนเก้าคนนี่แหละมาบ่พอ
เอามาอีหลีนี่
อะไรไอ้รอนไอ้รอน
มาอีดีแหละก็เขาเอาซาเล้งแล้วมื้อตัวบอกเฮาแล้วก็มื้ออื่นบ่แล้วก็โตไปใส่เขามื้อ
ตอนใดข้อยบอกตอนใด
เวิร์ดนะ
ซี่นี่
เออเขาบอกว่า แม่นแต่บ่
ต้องบอกว่าอยากได้เด็กหน่อยสิบเจ็ดหัวนี่
เขาบอกว่ามีมาจากอัน
เออ มีผู้ผู้ใด เขาอยากให้ตัดตัดเด็กหน่อยนี่เออ
ตัดเด็กน้อย
เอากลับไปหามาได้ได้แปดเก้าคนนี่แหละเขาสอนเซซาเล้งมาเต็มขั้น
ต้องไปหาอีก เจ้าบ่สอนกันมา
<laughs> บ่บอกเซน
โอ้
เซนมามาหาไอ้น้อยบ่อยู่ว่าซั่น
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวสิให้หมอสอนมาคือเก่าแล้วผม
ครับ
หมอเซ
ออกให้ออกหน้าและเด็กหน่อยยามนี่ก็ได้เนาะบ่คือยาม ยามเขาห้องหามห้องเรียน
ยันเปียกใช่บ่ ยันหัวเปื่อยบ่
ได้หาคนเนาะมื้อนี้เนาะ
มีแต่ มีแต่ลูกค้านี่แหละเขาเจ้ามา
ตกไปเจ้าจะเปียกว่าข้าวเดียวเดี๋ยวหอดเนี่ย
พอดีตัดเนี่ยเด้อ
โอ้ย
เอา
ไหนก็ปานไหนสิไกลพวกปานไหน
มันบอกไก่งานงานไม่ได้
ปิดไปหลายมื้อเติบ <laughs>
อืม
ไปปิด
งานไม่ได้
ปิดหานไปลำหน้าพี่น้อง
แล้วเขาหา
ลำหน้าอยู่บ้านกับพอดีแดดแล้วเนาะ
ไปน้ำเนี่ย
แดดยังอีกรอบนึงบ่
ได้ยังจะส่ง
อืม
มันบ่ได้กูใส่ของเจ้าเนี่ย
อีกรอบหนึ่ง
อ่ายังอีกยังอีกรอบนึงนี่มากอะ
มันโต
มาสิมาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตัดเอากอไผ่กอไผ่ยังหลายอยู่บ่แม่
ลองเบิ่งแล้วอ่ะ
สิไปทางเอาไปให้งัว งัวกินหญ้าก็เบิดแล้วบ่มีหญ้าให้งัวกินบ่กล้าปล่อยดิงัวก็เลย
บ่ มันว่าอยู่กัน
คันปล่อยก็อย่ามันไปเรื่อยเว้ย
มันบ่ไปดอก
ไป
ให้ซ้ำ ให้มันได้เดือนหนึ่ง
เนาะ อันงัวเฮามันอันนั้น มันตองข้อมันขาดจับ มันบ่ให้จับ เดี๋ยวแต่เข้าใส่ผู้ลังมันเดี๋ยวนี้
ก็เฮ็ดไหม
<laughs> มันบ่ให้จับ <laughs> มันต้องได้ปั๊มมันลง
ขอเอา
เออต้องได้คล้องปั๊มลงสิไปหาอาวูคือเก่าหั่นนะ
คนไรใหญ่คนบ่เป็นไร
ตัดผมมื้อนี้ก็ลูกค้า
ก็เลย
ได้สี่หัวห้าหัวเนาะ
คนไรคนไรใหญ่จะถ่ายเงือกมีใส่
แหมมือมีมือบ่ เอาว่าปลาได้หลายบ่หล่อนเป็นจะได้ได้หลายอยู่บ่ปลา
บ่ได้นะ ปลาคอตัวเดียวแหละ
ปลาคอ ตัดฝนตกแห้งๆไข่อยู่แล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้องตอนนี้กำลัง เดินทางกลับเมื่อเฮือน เฮือนบ่าวกิ๊กหาเฮือนแม่กับบ่ได้ไปบ่ได้ไกลกันเด้อทุกท่าน หลายคนถามเข้ามาว่าไกลบ่เฮือน บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลๆห่างกันประมาณห้าร้อยกว่าเมตร ห้าร้อยเมตรเนาะประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่แหละ พี่น้อง อีแม่เอาไว้กระทินให้แน่แล้วก็ครับ เปลือกหน่อไม้งัวก็กินคือกันพี่น้อง หน่อไม้เป็นหลายในกอแล้วหลังหวานแล้ว ทางกลับ มาหอดเพื่อนแล้วพี่น้อง เอาให้งัวหน่อยซ่องตัวนี้ก่อนเนาะ ปลูกให้กินอ้อมๆเพื่อนไปก่อน แกะเสือกก่อนพี่น้อง นี่แหละพี่น้องงัวหน่อยซองตัวนี้ กินสำหรับสำนีก็ เพราะว่าเบื้องเสานี่ก็ให้กินได้เดี๋ยวเนาะมาตอนแรกก็ให้กินอีก ตอนหนึ่ง ใบไผ่นี่มักกินนี่ได้อพี่น้องเลย เดี๋ยวงัวใหญ่เนาะงัวใหญ่สองตัวเพราะว่างัวไหนก็กินหลายเติบแล้วก็สิมี เปลือกหน่อไม้แน่เพิ่น ประมาณซ้ำนี้พี่น้องต่อไปบ่าวกี้ก็ จะมาทำความสะอาดขอกงัวเนาะโดยการกำจัด ขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวมันหลายสองมือแล้วบ่ได้กำจัดมัน เดี๋ยวมามื้อนี้จะกำจัดขี้งัวกันเนาะ ปล่อยให้มันกินหญ้าไป อ้าวพี่น้อง ถือว่าเป็นการกำจัด ขี้งัว เล็กๆน้อยๆออกจากพื้นที่เพื่อให้มันสะอาดส่วนบะขี้งัวนั้นบ่าวกี้ก็เอาไปกองไว้ข้างนั้นเนาะ ถือว่าน้ำรอบๆจากสีได้พี่น้องเราก็สามารถใส่ประโยชน์จากมันได้เอาไปใส่ หุ่นต้นไม้ ให้ได้งามได้เนาะได้ทั้งพุ่น พร้อมพี่น้อง แล้วเราก็บ่ต้องจำเป็นต้องเอาขี้งัวเราไปถิ่มใช้ไกล อืมเก็บขึ้นมาให้เพิ่นกิน เพราะว่าคันตกดินน่ะเพิ่นเหยียบหรือว่าถือขี้ถือเหี่ยวเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากกินนะพี่น้องเอ้ย งัวนี่ก็ได้ หรืออยากกินคือหยังนี่เนาะ พวกเพิ่นนี่ คาดว่าปีหน้า คือจะถือผ้าไหลสองตัวนี้พี่น้อง ปีหน้านี้เนาะ ประมาณว่า เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ก็สิมาลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกี้เด้อ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง